โอเคนะครับ มีดใหญ่ความคมขนาดนี้ก็ใช้ได้อยู่นะครับ ฝักหนังนี้ท่านสามารถใช้คาดเข็มขัดนะครับ ในการเดินป่าเข้าไร่เข้าสวนพกติดตัวได้ครับ ครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแจ้งอัปเดตสินค้าเข้าใหม่รายการนะครับ ครับวันนี้ครับสินค้าใหม่ที่ผมต้องมารีวิวก็คือมีดเหน็บขนาด สิบสอง นิ้วจัมโบ้นะครับอ่าตัวนี้เป็นไซส์จัมโบ้นะครับที่หลายๆท่านนะครับเคยถามหาว่าเอ๊ะมีของเข้ามาหรือเปล่านะครับไซส์จัมโบ้ตัวนี้ครับเป็นขนาด สิบสอง นิ้วจัมโบ้นะครับเป็นรุ่นใหม่ของเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับนี่ครับ ให้ท่านได้ดูชัดๆกันก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวรายละเอียดเป็นยังไงผมจะมาค่อยๆอธิบายให้ท่านฟังนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับในส่วนของมีดเหน็บอรัญญิก สิบสอง นิ้วจัมโบ้ตัวนี้นะครับเป็นเหล็กแหนบนะครับเป็นเหล็กแหนบตีขึ้นรูปนะครับความกว้างใบมีดนะครับวัดที่ส่วน สิบสอง นิ้วครับวัดที่ส่วนปลายใบมีดครับจนสุดด้ามตรงนี้นะครับส่วนปลายจนสุดด้ามนี้ครับ สิบสอง นิ้วนะครับท้องมีดนะครับกว้างสุดอยู่ที่ สี่ นิ้วนะครับอ่ากว้างเลยครับเป็นไซส์จัมโบ้แล้วมีหนึ่งร่องเลือดนะครับใช้ในการระบายของเหลวออกได้นะครับเอกลักษณ์ของมีดเหน็บที่หลายๆท่านคุ้นหน้าคุ้นตาคือนะครับท้องกว้างเอวคอดนะครับเป็นทรงปลาหมอปลาตะเพียนอย่างนี้นะครับเป็นมีดพื้นบ้านของชาวไทยเราเองนะครับ วัสดุที่ใช้ทำนะครับเป็นเหล็กแหนบนะครับย้ำว่าเป็นเหล็กแหนบแท้นะครับตีขึ้นรูปร้อนนะครับแล้วก็สันมีดนะครับหนาอยู่ที่ สี่จุดห้า มิลนะครับสามารถใช้งานหนักได้ไม่ต้องกลัวพังเลยครับมีดและด้ามนะครับเป็นด้ามประกบนะครับมีดเป็นเหล็กฟูลแทงนะครับแท่งเดียวเลยนะครับไม่มีการต่อเชื่อมใดๆท่านไม่ต้องกลัวหักเลยนะครับสามารถใช้งานจิปาถะสารพัดประโยชน์ได้เลยนะครับนี่ครับมีดเหน็บไทยบ้านเราท่านใดครับชอบมีดใหญ่ๆไซส์จัมโบ้ไซส์หนาๆนะครับเล่มนี้ตอบโจทย์ท่านได้เลยครับท่านใดตัวใหญ่มือใหญ่นะครับเล่มนี้ก็ตอบโจทย์ท่านได้เช่นกันนะครับในส่วนของด้ามมีดนะครับด้ามมีดเหน็บนะครับตัวนี้เป็นด้ามไม้ประดู่นะครับเป็นด้ามประกบนะครับยึดหมุดมาสามหมุดที่ท่านเห็นตรงนี้นะครับหมุดนี้เป็นส่วนหนึ่งของเหล็กใบมีดครับท่านไม่ต้องกลัวว่าด้ามจะหลุดแตกหักครับสามารถใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับด้านหลังของมีดครับมีการเจาะรูร้อยเชือกมาครับท่านสามารถไปเปลี่ยนเป็นเชือกคล้องมือหรือเชือกอะไรต่างๆได้นะครับอ่าเป็นเชือกห้อยเชือกคล้องมือในการจับถนัดถือถนัดได้นะครับอ่านี่นะครับเล่มนี้นะครับเหน็บจัมโบ้นี้ยังมาพร้อมฝักหนังแบบนี้ครับใช้เก็บได้นะครับฝักหนังนี้ท่านสามารถใช้คาดเข็มขัดนะครับในการเดินป่าเข้าไร่เข้าสวนพกติดตัวได้ครับโดยตัวฝักนี่ครับทำจากหนังเทียมนะครับมีตัวล็อกถึงสองจุดด้วยกันนะครับคือตัวล็อกที่สันใบมีดและที่ด้ามมีดนะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับนี่นะครับผม สันมีดนะครับก็จะอยู่แบบนี้เลยครับมีดก็จะอยู่ในลักษณะที่สมบูรณ์สวยงามนะท่านไม่ต้องกลัวว่าจะลื่นหลุดเลยนะครับสามารถท่านสามารถพกพาติดเข็มขัดเข้าไร่เข้าสวนเดินป่าไปไหนได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบดูความคมของมีดเหน็บจัมโบ้อรัญญิกรุ่นนี้ดูกันครับว่าความคมจะคมแค่ไหนนะครับโอเคครับขออนุญาตมาทดสอบความคมครับมีดเหน็บอรัญญิก สิบสอง นิ้วจัมโบ้ตัวนี้ครับว่าความคมจะคมแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบความคมดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับลองปาดกรีดกระดาษดูกันเลยนะครับ โอเคนะครับ มีดใหญ่ความคมขนาดนี้ก็ใช้ได้อยู่นะครับ นี่นะครับ ขาดเป็นริ้วๆเลยนะครับ โอเคเลยครับ ไม่แย่ครับ ใช้เข้าไร่เข้าสวนติดตัวป้องกันตัวอะไรต่างๆได้เลยนะครับ ตัดไม้ตัดไผ่ขุดหน่อไม้อะไรได้หมดเลยนะครับ สารพัดประโยชน์จริงครับรุ่นนี้ อีกทีนึงนะครับ อ่า คมสวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังสรุปท้ายคลิปพร้อมๆกันเลยนะครับ โอเคครับ ขออนุญาตมาสรุปท้ายคลิปครับ เกี่ยวกับมีดเหน็บจัมโบ้ สิบสอง นิ้วรุ่นนี้นะครับ ว่าเหมาะกับใคร ใครใช้งานได้บ้างครับ สามารถใช้งานได้ทุกท่านครับ ท่านใดที่ไว้ติดตัวเข้าไร่เข้าสวนเดินป่านะครับ เล่มนี้ก็เหมาะครับสำหรับท่านที่ร่างกายสูงใหญ่พละกำลังเยอะนะครับ มีดเหน็บ สิบสอง นิ้วจัมโบ้นี่ตอบโจทย์เลยครับ ขนาดมือพอดีมือครับ หรือท่านใดที่ชอบมีดใหญ่ๆ เน้นไว้ใช้งานหนัก สับตัดฟันอะไรหนักๆครับ เล่มนี้ก็ตอบโจทย์เช่นเดียวกันนะครับ เล่มนี้นะครับ สนนราคาก็อยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบ บาท จัดส่งฟรี EMS นะครับ เพราะว่าเป็นเหน็บไซส์จัมโบ้ราคาก็จะอัพขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ว่าด้วยราคาขนาดนี้จัดส่งฟรีผมเชื่อว่าคุ้มครับ และผมยังแถมฝักหนังให้ท่านด้วยนะครับ อ่า ไม่ต้องไปสั่งตัดเพิ่มครับ ฝักหนังนี่แถมฟรีใช้เก็บใบมีดได้เลยนะครับ ก็ท่านใดนะครับสนใจมีดเหน็บรุ่นนี้นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อมาได้ที่เพจแชมป์ไนท์ช็อปนะครับ หรือเพจมีดอรัญญิกอยุธยานะครับ หรือท่านดูรายละเอียดการติดต่อได้ที่ท้ายคลิปและใต้ชื่อคลิปนี้นะครับ หากท่านใดครับมาสั่งซื้อนะไม่ว่าท่านจะโทรมาไลน์มาหรือทักมาใน Facebook Page ให้ท่านแจ้งว่ามีดเหน็บจัมโบ้ สิบสอง นิ้วนะครับ อ่า ต้องแจ้งนะครับ จัมโบ้ผมจะได้แยกให้ท่านได้นะครับ อ่า บางท่านบอกว่าสนใจมีดเหน็บ มีดเหน็บ ในช่องผมนั้นมันมีหลายไซส์มากนะครับ ก็รบกวนให้ท่านแจ้งด้วยนะครับว่ามีดเหน็บขนาดไหนกี่นิ้วก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะเช็คสินค้าให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาและขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมผมมาโดยตลอดนะครับ สวัสดีครับ